อาฐานนี้นะคะจะมีชื่อว่าการนับคาร์บจากซองขนมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม ถ้าพลิกมาด้านหลังซองฉลากอะค่ะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะเขียนว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ เห็นไหมเอ่ย ทั้งหมด สิบเจ็ด กรัม เท่ากับให้คาร์บกี่ส่วนคะหนึ่งคาร์บ สิบห้า กรัม สิบเจ็ด คาร์โบไฮเดรต สิบเจ็ด กรัม ให้คาร์บกี่ส่วน
หนึ่งหนึ่งจุดสอง
ถูกต้องค่ะ คาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัม เท่ากับคาร์บ หนึ่งส่วน ทีนี้ถ้าเป็น สิบเจ็ด กรัม ก็ให้ให้เป็นจุดได้เลย
หนึ่งจุดสอง
สิบห้า กรัม เท่ากับ หนึ่งคาร์บ อันนี้ สามสิบเอ็ด กรัม เท่ากับ
หนึ่งสองขาบ
ถูกต้องค่ะ หนึ่งคาร์บ
สิบห้ากรัม
สิบห้ากรัม อันนี้ สามสิบห้า เท่ากับกี่
สามสิบห้าเท่ากับสองสอง
สองนิดๆ ใช่ ประมาณนี้ค่ะ เอา สิบแปด คูณด้วย ห้า ใช่ไหมคะ มันจะเท่ากับ เก้าสิบ เนาะ แล้วหารด้วย สิบห้า กรัม คือปริมาณคาร์โบไฮเดรต มันจะได้เท่ากับ หก ส่วน ถ้าเป็นชามะนาวแก้วนี้ให้น้ำตาล สิบสอง ช้อนชา ให้คาร์บเท่าไหร่คะ สี่คาร์บ ถูกต้องค่ะ กิน กินแก้วนี้นี่กินข้าวไม่ได้แล้วนะ
โอเลี้ยงแปดช้อน
โอเลี้ยง แปด ช้อนชากี่คาร์บคะ ก็ประมาณ สองคาร์บครึ่ง กินข้าวได้แค่อีกมื้อเดียวก็หมดแล้ว
ถ้าเราทานกาแฟแล้วเราใส่นมไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
ต้องคิดนมค่ะ
คิดนม
ใช่
อ๋อก็นมก็เป็น
อันเนี้ยมันจะเหมือนแทนเครื่องดื่มที่เป็นพวกโอวัลตินซองที่มันจะเป็นถุงใหญ่ๆอะค่ะ มันจะแบ่งทานทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง ใช่ค่ะ อันเนี้ยมันก็คือหนึ่งครั้งที่เราทาน มันจะได้คาร์บทั้งหมด หนึ่งส่วนค่ะ
ซองเล็กอะมันพอดีแล้ว แต่ว่าเราไม่พอใจเราต้อง
อืม ใช่ค่ะ
ซองใหญ่
เราต้องซองใหญ่
เกิน
ปลาทาโร่อะค่ะ มันต้องสมมติว่าแบ่งออกมา ยี่สิบ กรัมอย่างเงี้ย มันให้คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด สิบเจ็ด สิบเจ็ด กรัมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน ถ้าทานหมดก็เอาอันนี้ไปคูณ ห้า แล้วก็หาร สิบห้า ค่ะ ทานหมดทุกรอบเลยใช่ไหมคะ ไม่ ไม่แบ่งทานตามที่เขาบอกเลย
โอ้โห